ว้าวนี่อยู่ในตัวพระเลยนะ ว้าว น่ารักอุ้ยอย่าไปดึงคนมานะกัดให้ป๊าดูหน่อยดิ อุ้ยอร่อยไหม ว้าวเรามาถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ หนาวไหมอากาศหนาวไหมตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่ สามสี่ องศานะ หนาวนิดหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเอาควันออกปากไหม อุ้ยควันออกปากด้วยอ่ะ <laughs> เออปากก็ออกเหมือนกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปไปวัดกันนะวัดพระใหญ่ไดบุสึนะโอเคไหม นะไปไหว้พระก่อนนะ โอเคบ๊ายบายเจอกัน เจอกัน
เมื่อไหร่จะเจอกันอ่ะ
เจอกันเนี่ย พอได้หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ <laughs> หนาวค่ะออเด เราถึงแล้วนะ อยู่บนรถบัสแล้วนะโอเคไหม เป็นไรอ่ะ เนี่ย Japan แล้วค่ะ เรากำลังจะไปตรง วัดพระใหญ่ไงใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะเห็นไหมอะไรหิวข้าวไหม หิวใช่ไหมเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ โอเคนะ
เขาไม่ให้ซื้ออะไรหรอก
อะไรนะ
ไม่ให้ซื้ออะไร
ซื้อดิซื้อ กินนมก่อนไหม เรากินข้าวนะโอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วโอเคไหม นะคะถ้าปวดฉี่แล้วบอกก็นะ เอาถอดเสื้อก่อนไหม อุ่นแล้วใช่ไหม หนาวอยู่เราโอเคโอเค ดูวิวดิดูวิวสวยไหม วิวสวยมากเลยดูดิ นี่ตอนนี้เราเช่ารถบัสมานะ เช่ารถบัสมาเที่ยวกันสนุกไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นรถไฟฟ้าแล้วนะ เอาเลยที่เราขึ้นรถไฟฟ้าจำได้ไหม จำได้ใช่ไหม เราไปเจอกันที่วัด
ใหญ่
วัดพระใหญ่ไดบูซึ หรือหลวงพ่อโต
แม่ขนมพาด้วยไหม
ใช่ที่ไปกินเราไปกินขนมพระกันเอาไหม กินไหมจะได้จะได้แข็งแรงนะ พระแข็งแรงเห็นไหม โอเค อ่าบ๊ายบาย เอาตอนนี้เราจะเข้าวัด พระใหญ่ไดบูซึกันนะอะไร โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะคะ พร้อมยังอะเด้ พร้อมยัง ตื่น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 นี่ไงองค์เบลเลอร์เลยเห็นไหม สีอะไร สีอะไรอ่ะ สีเขียวเลยนะ
นี่เดี๋ยวดูมาปะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ดูร่มๆตรงนี้ก่อน
พระใหญ่ไดบูสึ องค์เบลเลอร์เลยอะเด้ เดี๋ยวเราป๊าป๊าซูมเข้าไปให้ดูนะ นี่ดู ซูมเข้าไปเห็นไหม พระเบลเลอร์เลยอ่ะ เนี่ยใช่ใหญ่ไหม ใช่เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆไหมได้อยากไปดูใกล้ๆไหม
ปล่อยลงไปเลยนะ มาปล่อยลงไปเลยได้ไหม
ว้าวนี่อยู่ในตัวพระเลยนะ อยู่ในองค์พระ ก็มีแค่องค์พระตรงนี้ เฉยๆแล้วก็อันนี้เป็นที่ปีน แค่นี้แค่นี้ นี่ทำมาจาก โอ้ย ต่อสำริด โอเค ก็มีแค่นี้อันนี้อันนี้หัวพระหัวพระอยู่ในนี้ เหมือนถ้ำเลย ไปไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวพี่เข็นไปใกล้ๆเดี๋ยวพี่เข็นไปใกล้
ดูดูดู หมาง้ำเลยนะ จับหมาจับไปเฉยใช่ไหม จับโดนไหม โดนนิดเดียว อืม เนื้อเนียนเนี่ย พุดดิ้ง ชาเขียว ไปเราหาอะไรกินก่อนนะเดว้าวสมูทตี้ <laughs> ดึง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 เลย ดึงดึงด้วยนะ น้องนายน้องนายได้กล้วยมาใช่ไหม อร่อยไหม เป็นไงรสชาติหวานไหม หอมหอมอ่ะเอ้ยนี่แกงกะหรี่อันเนี้ย เอออยากกินน่ะ เอาดิเอาดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปดิไป มันโดนแดด
ป้าเข้าเซเว่น ป้าไปหา
อืม หมูบอล อ๋ออร่อยนะอร่อยอร่อย เดี๋ยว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  ไม่ได้แกะเลย นี่ระดับแม็กนะครับ จะขมๆหน่อย ขมเฮ้ยแต่มันก็อร่อยนะ แต่คนที่ชอบขมๆนะอร่อยอร่อย เนื้อเนียนนะ พุดดิ้ง ชาเขียว อืม เขากินขมได้ไงมันเลยอร่อย อร่อยอ่ะ แต่แต่นี่อร่อยกว่าเลเวลสี่
มันคือเลเวลสี่ เดี๋ยวฝาสลับกันนะ
เนี่ยเลเวลสี่ จะต่างกันสี โอเค เจอแล้วเด็กคนนี้ อ่ะอร่อยไหม
อร่อยมันมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
อร่อยไหม ลองกินยังเอาดีลองกินยังว่าสตรอเบอรี่เป็นยังไง
ยัมมี่ เปรี้ยว
ไหนกินยัง
ยังไม่กิน
ลองกัดไปดิ กัดให้ป๊าดูหน่อยดิ อุ้ยอร่อยไหม ไหนดูหน้าหน่อยสิ อร่อยนะ
ไม่ต้องมาแย่งฉัน
<laughs> เร็วๆเดี๋ยวสตรอเบอรี่หกเอาดิรีบๆกินสตรอเบอรี่ก่อน กินให้หมดเลยเออเดี๋ยวสตรอเบอรี่มันหกไป อร่อยไหม
อืม
อืม ว้าวหมดแล้ว อือหือ
ดู
ごひゃく、あ、では青い。ちょっとだね。えーと、あとごえんか。あとごえんだ。うん、これで。ね。こうやるとちょっと オーケー でしょ。うんうん。で、これで少しはスムーズになった。
โอเค
はい。ありがとう。Thank you.
<laughs> ขอบคุณครับ
大丈夫。うん。ありがとう。
อาริกาโตขอบคุณครับ <laughs>